อ่ะพูดมามีอะไร
วันนี้นะครับพี่มะนาวล้อหล่อเป็นพิเศษเลยนะครับ เห็นว่าจะเลี้ยงหมูกระทะหรือเปล่าครับเนี่ย
อ๋อ เรามาดูพ่อพายเดินนะฮะ ครับ คุณรัชนีเดินกับพ่อพายกี่ครั้งแล้วฮะ
สองครั้งแล้วค่ะ
อันนี้ครั้งที่3แล้วเนาะ
สองอ๋อเหรอ
อ๋อ วันนั้นเราเดินไป3กิโล จำได้ไหม วันนี้จะเดินอีก5กิโล
ใช่ใช่
วันนี้จะเดินอีก5กิโลเพื่อว่า ให้ พ่อพายแข็งแรง ไหวไหมวันนี้
ไหวค่ะสู้
5กิโลก็ไม่ยั่นใช่ไหม
ไม่ยั่น
โอเค
มาทางนี้เลยดิ
เอานะครับ ไปเรา เดินกับพ่อพายกันครับ เติบเติบเติบ มาดูพ่อพายเดินครับทุกคนครับ วันนี้ก็ มี FC ทุกท่านนะครับพาพ่อพาย เดินนะฮะ
มาแล้วจ้า
กับเรา
เข้ามาก่อนเนี่ยพี่แมม ที่ไลฟ์สด ของ channel มานาสตอรี่ นะครับ
วันนี้เหมือนเช่นเคย เรามาดูพ่อพายเดินกัน นี่ครับ ตุ้มเตี้ยมตุ้มเตี้ยมไปแล้วนะฮะ ก็เดินไปจุดเดิมไม่ไกลครับไปที่ท้ายสวนแล้วเดินกลับมา
กลับดีกว่า
เอาทำไมล่ะ
หนูเคยเป็นลมหนูไม่อยากเจอหนูไม่ได้
จริงเหรอ วันนี้กลับแล้ว โอ้ กลับดีกว่า วันนี้น้องเขาไม่เดินแล้วนะฮะ อ้าวอีกหนึ่งวันของการเดินของพ่อพรายนะฮะ เรามาดูการเดินของพ่อพายกัน ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะ อยากได้สะเดาไปกินที่บ้านไหม
อยากได้ค่ะ
โอเคเดี๋ยวผมจะให้พวกคุณปีนกันนะ ต้นเนี่ยข้างหน้าเนี่ย
หนูรู้ว่าพี่มานาจะขึ้นปีนแล้วหนู
<laughs> เพราะว่าใครหลายคนที่มาผมก็จะให้ปีนเอง
ตรงนั้นแล้วก็ค่อยเดินกลับไปไม่เป็นไรเลยค่ะอ๋อไม่ค่ะได้ค่ะ
เนี่ยกำลังเนี่ยต้นเนี้ยกำลังสุกพอดี มีไม้เศร้าเลยนะมีไม้เศร้าอยู่ เอาไม้เศร้าได้นะฮะ
ไม่สาวเหรอ
ไม่เศร้าพอละ
สาวเอเก็บโซดาให้หน่อย
ไปต้อยได้นะฮะ กำลังออกดอกกันไหมเนี่ย
ดอกมันบานแล้ว
มันบานแล้วกินไม่ทัน
คุณแววมายุราไม่มาเหรอคะคุณแววมายุรา
นี่
ไม่คุณแววมายุรา
คุณแววเอ้า ไหนคุณแววมายุรายังไม่มา
สามีคุณแวว
สามีคุณแววมายุรา
อ๋อมันบานจริงๆด้วย แต่ต้นนี้กำลังดีต้นนี้หมดยัง ต้นนี้ยังไม่หมดเนาะต้นนี้ มีแต่ยอด
ตอนนี้บานแล้ว
ต้นบานแล้ว
ก็ยังข้างบนยังมีอยู่ยังไม่บานเท่าไหร่
เอาปีนเลยก็ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวดูให้
เดินไม่ไหวค่ะ
เดี๋ยวให้ป้าพาปีนให้ก็ได้
เมื่อกี้น้องพอใจก็บอกว่ากลัวคันเพราะเมื่อวานมาแล้วคัน
เนี่ยพ่อพาย
โดนหญ้ามั้งหญ้า นั่นอุ้ยข้าวนะ งามขึ้นงามงามงามเขียวชอุ่มเลย
เขียวชกอุ่มเลยเนาะ อ่ะวันนี้พามาดูการเดินของพ่อพายเหมือนเดิม โอ้
เป็นหญ้า เจอรังมดแดงอ่ะ รังมดแดงข้างล่าง
เก็บให้กัน เอากี่กิ่งดิ
บาน
อ๋อมันบานแล้วนะ บานเอาไปลวกได้นะ
ไม่อร่อย
เอาไม่อร่อยละดอน
มัน นี่ต้นนี้กำลังงามเลย
บานก็อร่อยนะ
ตรงบ้านพักยูทูบเบอร์ก็เยอะ
เอาเดี๋ยวให้ควันต้าเก็บให้ก็ได้เนี่ย
ไม่ค่ะไม่เอา
เอาเถอะไม่ต้องเกรงใจ เราเห็นมาก็เราก็อยากจะให้เนี่ยเห็นไหมเนี่ย เอากระสอบมาไหม เอากระสอบมาไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยกำลังเก็บอยู่เห็นไหม โอ้ต้นนี้ไม่สูงนะพอดีกินนะ
สะเดาไม่รู้สะเดาขมหรือสะเดาหวานนะ
โอ้อันนี้สลัดเปรี้ยว กินแซ่บๆ
ชอบเปรี้ยว
ต้องกินกับน้ำปลานะ
ไม่เชื่อพี่มานาเยอะสะเดาเปรี้ยว
น้ำพริก อร่อยเดี๋ยวต้นนี้อร่อยมากเดี๋ยว กินเนี่ยโอ้โหสุดยอดเลย เห็นไหมควันต้าเก็บให้อะไรเห็นไหมนะ เก็บฝาก FC ด้วยควันต้าเด้อ
ไม่ต้องเอ่ยชื่อหนูบ่อยก็ได้ค่ะหนูไม่อยากดัง
โอ้นี่เห็นไหม เห็นไหม เอาโอเคโอเคเดี๋ยวผม
เอาสูงสูงอะ
ใส่ถุงหัวหิ้วพี่มานะ
เอาเสื้อใส่ใน
อันนี้นี่เอาใส่ถุงนี้ก็ได้เอา นี่เอา
อะไรอ่ะ อันนี้ให้ใครอ่ะ
ใส่เพิ่นให้เจ้าแล้ว
อ๋อเหรอคะ
เห็นบอ เห็นบอ เอามา20 บาท <laughs> เอาจอด
กินไม่ได้โอ้มันพี่มานามันกินไม่ได้จริงๆนะคะดอกเนี้ยเนาะ
อะไรก็ทิ้งไปเลยครับถ้ากินไม่ได้ก็ทิ้งแต่ว่าปกติกินนี้ก็อร่อยนะ
อ๋อเหรอคะ
ลวกกินก็อร่อย
อ๋อเดี๋ยวหนูเอาไปลองดู
เนี่ย กำลังบานพอดีครับทุกคนครับ น่ากินมาก
อันนี้เขาเก็บให้เราแล้วเขาเก็บไปกินก็
เห็นไหม เอาอีกไหมเก็บ นะ เนี่ย ไปซื้อก็ มี3 มัดนะ3 มัด10 บาท
พี่เอกเอ้ยข้าวคนอื่นพ่อโอ้ระวังต้า
เนี่ยฮะ ให้พี่เขาเลยนี่ให้พี่
อันนี้เอาให้เหรอคะ
เอาให้เอาให้
โอ้ขอบคุณค่ะ
โอ้ใส่หมด
ขอบคุณค่ะ
เห็นไหม
ซื้อเดี๋ยวไปซื้อตลาดนัดอยู่
มากับเราเนี่ยเรามีให้ของฝากเนี่ยมาบ่อยๆนะ เนี่ยเห็นไหมเนี่ยโอ้ยเยอะแยะไปหมดเลยครับจริงๆฮะต้นต่ำๆก็มีนะเนี่ย เดี๋ยวผมก็เก็บก่อน นี่เห็นไหม ไม่สูงนะฮะต้นต่ำๆเอง เห็นไหมควันต้าเก็บให้เลยนะเห็นไหม บอกว่าอยากได้ปั๊บควันต้าเก็บให้เลย การเดินของพ่อพายวันนี้ครับรอบเย็น เห็นไหมเก็บสะเดาให้กับแม่แม่ FC ด้วยที่มานะครับ เป็นยังไงบ้างครับทุกคนครับ เป็นตาแซ่บโอ้คักตัวพี่ อันนั้นพี่อยู่ไกลผมจะเก็บให้พี่ หมู่บ้านยูทูบเบอร์เป็นยังไงบ้างก็โอเคนะ นี่ แต่ต้นนี้สูงอ่ะต้นนี้สูง ถ้าสูงก็ไม่แนะนำให้ขึ้นนะครับมันสูงแต่ว่าต้นนี้พอดีขึ้นได้เลยถ้าผมจะขึ้นก็ขึ้นได้อยู่ มันไม่สูง กำลังบานฮะเนี่ย เก็บขาได้เลยนะสามมัด3 กรัม3 กรัม 20ครับเอาวันนี้มาเดินออกกำลังกายกับพ่อพายเอกชัย เลาะทุ่งนาหลังบ้านนะครับจะเป็นอย่างไรเนาะ มาดูกัน กับบรรยากาศแดดร่มลมตกนะ เวลานี้ นี่ครับ ครับตอนนี้ก็มาแวะที่แท้งน้ำนะ เป็นแท้งน้ำขนาดใหญ่นะครับ สูงนะข้างบน เป็น แท้งน้ำโบราณนะฮะ ทางตรงนี้นะครับ เดิมทีตรงนี้ก็น่าจะมีบ้านคนอยู่เนาะ มาช่วงหลังก็ได้เลิกไป สมัยก่อนขี่ช้างจับตั๊กแตน สมัยนี้ขี่ช้าง ขี่สมัยนี้นั่งหลังพ่อพลายเก็บสะเดา <laughs> เออใช่ โอ้ผมว่า ถ้าเก็บอีกสักกระสอบก็ยังได้อยู่นะผมว่าเนี่ย เก็บเอาไปกินเนาะไปฝากญาติพี่น้องโอเคเลยนะสะเดาเนี่ย ผมจำได้ผมไปบ้านแม่เฮียดี ก็
ย่างสากมาได้ผักมาเต็มเลยปะนี่คนละถุงแล้วคนละหมวก
ต้น สูงมาก ไม่เป็นไรเก็บไปมีเอาไหมเอากล้วยไหมมีกล้วยนะ เดี๋ยวหาให้
คนละที่ละโอ้ยอำนวยความสะดวกจัง เจ้าของนะ บัดให้ผู้สาวนี่อำนวยจัง
กล้วยมีนะกล้วยดกดกเดี๋ยวตัดให้เดี๋ยวแบกเอานะ
ขายจ้าขาย
นี่ฮะ บรรยากาศนะฮะ กำลัง งวงเกี่ยวหญ้านะครับ โอ้งวงนี่แข็งแรงเนาะ ของดึงปุ๊ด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 เลย ขนาดต้นกล้วยยังหักเลยดึงปุ๊ดปุ๊ดขาด เป็นอันนี้เลย เอามาดูการ เดิน ช้อปปิ้งของพ่อพายยามเย็นวันนี้อีกหนึ่งวันเนาะ กลายเป็นไฮไลท์ของงานไปแล้วนะครับ ใครที่มาก็ต้องมาเฝ้ารอนะครับในการเดินกับพ่อพาย วันนี้ก็จะมีแม่แม่ FC จากกทมนะฮะ อีกหนึ่งท่านนะ ฮะมาเดินนะครับพ่อพายนะฮะ วันนี้เหมารถเหมาลามาหลายร้อยกิโลนะเพื่อการนี้โดยเฉพาะนะครับเดินกับพ่อพาย
บ๊อบอาย
มีพลังค่ะพี่น้องมีผลด้วยนะคะ
นี่ไงกินแล้วก็จะเป็นเหมือนหนูนี่แหละ
เราก็ดูบรรยากาศไปเรื่อยกำลัง อ๋อต้นอันนี้ต้นกล้วยไข่นะครับ ตอนนี้เพิ่งโป่งยอดมาใหม่ เป็นต้นกล้วยไข่หลังสวน ที่นี่ก็เป็นที่ดินผืนเดียวกันนะครับ ด้านหน้านะครับเป็นผืนเดียวกัน แต่เพียงเป็นเจ้าของคนเดียวกันนะตั้งแต่นี่ยาวมาถึงนี้เลยถึงถนนนี้เลยนะฮะ20 กว่าไร่นะฮะ ครับการเดินของพ่อพายวันนี้
ขว้างทำไมอ่ะหนู
ได้จ้ะไปแบกของทำไมเขาช่องดังแล้ว
คุณณัฐวัฒน์ดีครับคุณณัฐวัฒน์ พามาชมค่ะนะคะหญ้าแห้งๆพ่
โอ้
อพายก็
ดอกหญ้า ดึงกรุดขาดเลยอะ มับเข้าปากนะฮะ เดินตามช้าง
ตะวันพบค่ำ พี่น้องถ้าเกิดจะมานะคะพี่น้องเดินตามช้างนะคะเป็นกิจกรรมยามเย็นนะคะ ท่านก็ต้องเตรียม ใส่รองเท้าผ้าใบมาเลยค่ะพี่น้องใส่รองเท้าผ้าใบใส่ถุงเท้ามาเลยนะคะเพื่อที่จะได้ ไม่
ตะวันกำลังรับขอบฟ้าฮะ
นั่นนะคะจะได้สะดวกนะคะ โอ้โหสุดยอดสุดยอด อุ้ยอะไรกันเด็กๆ เดินตามช้างไปตรงนู้นก็จะเป็นทุ่งหญ้าเนเปียนะคะ ซึ่งกำลังงอกประมาณไม่ถึงฟุตแล้วพ่อก็กินเรียบ นี่ค่ะ จะได้สัมผัสกับธรรมชาตินะคะมีทุ่งนา มีทุ่งหญ้าเนเปีย แล้วก็มี ดินหินทรายอะไรนี่ค่ะพี่น้องตามทุ่งอะนะคะ ก็สามารถที่จะ มาสัมผัสได้เลยค่ะพี่น้อง
นี่ฮะกำลัง กินหญ้าไปเรื่อยๆ
เดินตามพ่อ เพราะฉะนั้นพี่น้องต้องเลือกรองเท้า พ่อของป้าก็
นี่ครับบรรยากาศยามเย็นเวลานี้
ต้อง
กว้างดีมาก อ้าวดัน100ไลค์อีก10ไลค์จะครบ100เข้าแล้วฝากกดไลค์ นี่ครับพ่อพายกำลังอยู่มุมนี้นะฮะ เกี่ยวหญ้ากินอยู่ ง่วงเกี่ยวหญ้าเข้าปากป๊อบป๊อบนะ
ตรงนั้นก็จะเป็นที่กั้นๆนั่นก็คือเป็นบ้านของยูทูบเบอร์นะคะพี่น้อง เป็นบ้านที่ย้ายกันมาใหม่
ต้องลดแล้ว
บ้านยูทูบเบอร์
มั้งมันจะ ได้ไม่หนักคนแล้ว
คุณสวย นะคะคุณสมปอง พ่อก็ได้ยินเสียงเพลง พอได้ยินเสียงเพลง ทีนี้เสียงเพลงก็จะเข้าเราอะสิ เข้าคลิปเราอะสิ เสียงเพลง
จะหันหน้ามาทางนี้ หันหน้ามากินหญ้าตรงนี้
โอ้ยอยากกินข้าวบ้านนอกออกมากินตรงนี้ เราจะ
ไม่อยากเข้าบ้านไม่อยากเข้าบ้านแล้ว
เป็นเพลงอะไรนะตูมตาม ติดไหมเนี่ย
หัวใจฉันหัวใจเราไป
ไม่ชัดถ้อยชัดคำไม่ติด
ดนตรีก็ติดเหมือนกันนะ
ไม่ชัดถ้อยชัดคำไม่ติด
ปิดเสียงใช่ไหมคะปิดเสียงเนาะ
ตุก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 
ปิดเสียงดีกว่า
ชัดถ้อยชัดคำแดง
ดูภาพอย่างเดียวเนาะพี่เนาะ ดูภาพอย่างเดียวเลยเพราะว่าไลฟ์มาตั้งชั่วโมงกว่าแล้ว
เสียดายเสียดาย
เสียดายปิดเสียง
โอ้คนดูเป็นร้อยอ่ะ
ปิดเสียงเลยปิดเสียงน้องเรายังอยู่
พ่อพายเดิน กรับกรับกรับตูมเตี้ยม อ้าวนี่ครับมาเดินเป็นเพื่อนพ่อพายวันนี้ จะถึง ประตูบ้านแล้วนะฮะ แวะกินหญ้าวนกันไป ครับเป็นยังไงบ้างวันนี้ดีไหมมาเดิน
ดีมากค่ะ
ดีมากเลยเนาะ
ค่ะ ออกกำลังกายกับพ่อเอก
อ๋อเหรอครับปกติไม่ค่อยออกกำลังกายเนาะ
ใช่ค่ะทำแต่งาน เลิกมาก็เย็นแล้ว
อ๋อ
แต่เช้า
อ๋ออยู่นิคมบางปูเนาะเห็นผมไหมตอนที่ผมไปที่นั่นน่ะ
อยู่กรุงเทพค่ะ ตามมุกไม่ทัน มานาเอ้ย
<laughs> นี่ฮะ
เข้ามาเดินด้วย
ป้าขออนุญาตลงไลฟ์แต่เพียงเท่านี้นะคะ เนื่องจากว่ามีเสียงเพลงนะคะ แล้วก็
มีโอกาสจะมาเดินอีกไหมครับ
ชั่วโมงกว่าแล้ว
มาค่ะ
อ๋ออาทิตย์หน้ามาอีกเนาะ
สวัสดีค่ะ
อาทิตย์หน้า
สุขภาพแข็งแรง
อาทิตย์หน้าไม่น่าจะได้มาอาทิตย์หน้าน่าจะได้มา
อ๋อ
ใช่ ตามพระเอกดีกว่า
เนี่ยมันเนินดีมากเลยนะ พ่อพาย เข้าไปบ้านแล้วนะฮะ
ปลูกต้นไม้ไง ต้นไม้ขายอ่ะ
เนี่ยเราต้องเอารองเท้าแบบคู่เก่าๆมา เพราะเวลาเราลุยไง
อ้าวเข้าประตูบ้านแล้ว
อยู่ทุ่งนา
ข้าวงามมาก
ทุ่งนา ตอนตั้งเธอนี้รอบสองนะตั้งแต่ป้ามาเนี่ยเห็นสองรอบ อันนี้คือรอบแรกเขาเกี่ยว
โอ้เพลงดังเหลือเกิน
เขาจะทำนาปัง
สุดยอดเลย
500ค่ะผ่านกล้อง
น้ำที่มีสารเคมี สารเคมีคือค่าหญ้าค่าปู ค่าหญ้า
เดินกับพ่อพาย อีกหนึ่งวันครับทุกคนครับ ตอนนี้ก็เสร็จสิ้นแล้วการเดินวันนี้
มาแล้วมาแล้วพี่ตะวัน
ใช้
ก้อยก้อย ข้อ200จ้า
เอาช่วยแม่ตะกองช่วยแม่ช่วยน้องแม่ ดึงขึ้นมา โอ้โอ้โอ้ตกไปยังไงน่ะ
ไม่ใช่พยุนแล้วตอนนี้ เป็นขี้ขันขากตกน้ำเลยเด้อ
อ่ะเพลงค่อนข้างดังเนาะ เราก็ไม่ได้ไลฟ์นะฮะตอนนี้ เราถ่ายเป็นคลิปเอา อ้าวนี่ครับบรรยากาศล่าสุดวันนี้